เม็ดฝนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขาวมาเลย เป็นพายุฝนมายังครับ ขาวมาเลยนะครับ เทิงฟ้าฮ้องฟ้าแลบเลยนะครับ นี่ก็คงสิ ก็ธรรมชาติ ฝนสิตกทางประเทศเพื่อนบ้าน ก็มีคนมาชมวิว แล้วก็ฝนก็ตก ตอนนี้คงสิพากันหลบฝนกันน่าดูนะ พากันหลบ พากันนั่น เรือคงสิยังบ่ได้วิ่ง เพราะว่าน้ำก็ขึ้นหนุนสูง ก็ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติก็สิมีคนมาวิ่ง จะมาออกกำลังกาย มาปั่นจักรยาน แต่ถ้าไปทางโน้น ไปเรื่อยๆ ก็สิเห็นเขาเจ้ากำลังต่อเรือ ตัวนี้สิเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับ พาราไดซ์ครูซ แล้วก็มีแอดไลน์ แล้วก็จองได้นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่ามื้อนี้เรือคงสิหยุดในการวิ่งก่อนในช่วงน้ำขึ้น สถานการณ์บ่ปกตินะครับ เนี่ย น้ำก็ไหลแฮง ทางฝนฟ้าก็แลบ ก็ดูลักษณะก็ฝนก็กำลังไหลมาเรื่อยๆ กำลังพากันเข้าฝั่ง น้ำโขงก็ไหลเชี่ยวอย่างแฮง ก็น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ นะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย โชคดีให้ผ่านพ้นตรงนี้ เหมือนรัศมีฝนจะกินพื้นที่กว้างไปเรื่อยๆ นะครับ ยาวไป ตอนนี้อาจสิเป็นความกว้าง 50 กิโลเมตรได้นะครับ รัศมีฝนกินพื้นที่ โอเคครับ